สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ อัครทูตยอห์นเตือนพี่น้องคริสเตียนให้รู้จักสังเกตวิญญาณ ขณะรับฟังถ้อยคำว่ามาจากพระเจ้า หรือมาจากปฏิปักษ์พระคริสต์ ผู้เผยพระวจนะเท็จ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่หนึ่งได้บอกว่า ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อวิญญาณทุกวิญญาณ แต่จงทดสอบวิญญาณเหล่านั้น ว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่าผู้เผยพระวจนะเท็จหลายคนได้ออกไปในโลกแล้ว ยอห์นเตือนให้เราระมัดระวังและทดสอบวิญญาณหรือคำสอนต่างๆที่เราได้ยิน เพื่อให้แน่ใจว่ามาจากพระเจ้า ไม่ใช่จากผู้เผยพระวจนะเท็จ หรือคำสอนที่ผิดๆ ที่นำผู้เชื่อไปสู่เรื่องที่ไร้สาระ แทนที่จะรู้ความจริงเรื่องข่าวดีว่าท่านเป็นใครในพระเยซูคริสต์ เช่นพวกนอสติก และพวกปฏิปักษ์พระคริสต์ทั้งหลาย ที่ตั้งตนเป็นครูสอนเรื่องข่าวดีของพระเยซูแบบผิดๆ แบบไร้สาระไม่ตรงกับความเป็นจริง พวกเขาจะประกาศสอนความจริงได้อย่างไร ในเมื่อภายในใจของเขาเป็นความเท็จ พวกเขายังปฏิเสธพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระเมสสิยา ปฏิเสธว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่เกิดเป็นมนุษย์อย่างเรา ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของข่าวประเสริฐของพระเยซู คำสอนของลัทธินอสติกแทรกซึมเข้ามายังคริสตจักรของพระเจ้าในยุคแรกนั้น พวกนอสติกเชื่อว่ามีความรู้สูงสุดที่ลึกลับที่ทุกคนต้องไปเรียนรู้ เพิ่มเติมจากการรู้จักกับพระเยซูคริสต์ เชื่อในพระเยซูก็ดี แต่ยังไม่สมบูรณ์ ต้องบวกด้วยการกระทำของตนจึงจะรอด โดยการแสวงหาความรู้ลึกลับพิเศษทางวิญญาณจากพวกเขา เพื่อท่านจะได้เป็นคริสเตียนที่วิเศษกว่าคนอื่นๆ เพราะได้รับรู้ความจริงอันลี้ลับนี้ด้วย อัครทูตยอห์นเตือนพี่น้องคริสเตียนให้รู้จักสังเกตวิญญาณ ถ้าไม่ตรงกับถ้อยคำข้อความจริงของข่าวประเสริฐของพระคริสต์ ก็ให้ปฏิเสธ อย่าไปรับฟัง ปฏิปักษ์พระคริสต์คือใคร ในบริบทนี้ที่กล่าวถึงไม่ได้หมายถึงคนที่หลงยกตนเองว่าตัวเองเป็นพระคริสต์ แต่หมายถึงคนที่ปฏิเสธ ที่ไม่เชื่อว่าพระเยซูมาเกิดในเนื้อหนังร่างกายแบบมนุษย์ และสอนผู้คนด้วยความเชื่อที่ผิดๆในเรื่องข่าวประเสริฐ โดยปฏิเสธความจริงในข่าวดีของพระเยซูคริสต์ บิดเบือนความจริงของข่าวดี เป็นปฏิปักษ์ต่อต้านความจริงของพระคริสต์ ซึ่งปฏิปักษ์พระคริสต์ต่อต้านพระคริสต์ มีทั้งแบบไม่เชื่อเลย ไม่เป็นคริสเตียนเลย จนถึงที่เป็นคริสเตียนแล้ว แต่ไม่ได้รับรู้ความจริงทั้งหมดของข่าวดีของพระเยซูคริสต์ เพราะได้รับคำสอนกันต่อๆมาอย่างผิดๆ จึงมีความเชื่ออย่างผิดๆต่อข่าวดี ซึ่งเท่ากับต่อต้านพระคริสต์ เป็นปฏิปักษ์พระคริสต์โดยไม่รู้ตัว พระเจ้าอวยพระพรครับ